สบายดีพี่น้องป้องปายเพิ่นสุขุสุคนเนาะตอนนี้ถือว่า บ่าวไชสิพาพี่น้องมากินข้าวเที่ยง มื้อนี้ถือว่าได้หอยพี่น้อง หอยหอยปากกว้างพี่น้องอบข้างใน แล้วก็มีหมกเขียดพี่น้อง เขียดนาเฮานี่แหละเนาะ แล้วน้ำแจ่ว ขาดบ่ได้พี่น้องคือผักบ่าวไชผู้มักกินผักอยู่แล้วเนาะ สิกินนำกันมาเด้อพี่น้องเด้อกินโต้ลมหนาวกันพี่น้อง อากาศมันหนาวเนี่ยกินหอยร้อนๆอบกำลัง กำลังแล้วพี่น้องแล้วแล้วก็ มาใส่เลยพี่น้อง มาลงมือพี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห่าง คำแรกแห้งมานก่อน หอยหน่วยใหญ่ๆพี่น้องนี่ เอาใหญ่ๆก่อน อืม นี่พี่น้อง เอาสลัดอยู่สวนคือเก่า เอามาน้ำสวนเขาจะเอื้อย เอื้อยเอาให้แล้วก็มา อ่ากิน หมกเขียด หมกเขียดหน้าเนี่ยเนาะ แซ่บ ทำยังไง มันเข้าเที่ยงพี่น้องเอ้ย ได้หอยมากกับอบ ใส่ผักขะแยงหัวเชียงไคร้หัวข่า เผ็ด ผักกาดขม กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง แจ่วมะกอก แจ่วมะกอก เผ็ดๆนึง น้ำส้ม แซ่บ เอฟ ซี ขอมาว่ะบ่าวไส้บ่ ลองกินแบบหอยมันบ่ไส้ว่ะ บังเอิญตัวเองก็มักหอยเนี่ย จัดให้เลยว่ะ ประมาณอยู่ห้าโลพี่น้อง ห้าโลสี่โลแหละพี่น้องหอยเนี่ย หอยหลายๆ ตัวยามนี้ก็หากินยากเนี่ยเพราะว่า ผู้หาเขาไปลงน้ำหมดเลย มันหนาว แต่ไปอยู่เขตนอกพอได้กินอยู่หอยก็ หอยใหม่ ฝากติดตามในพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยเป็นกำลังใจให้บ่าวไช เสียงสวรรค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้เนี่ย กดกระดิ่งพร้อม กินแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง เนี่ย ของนี้มันเนาะ อืม หัวข่า สมุนไพร ผักสลัด สลัดบ้านนอกบ้านนาเขาคือว่าได้กินหอยกินกบกินเขียดคือว่าสุดยอดพี่น้อง อาหารท้องถิ่น มื้อหน้าสิกินแบบหอยจูบพี่น้องอันนี้หอยปากกว้างอืม เผ็ดนะ นี่ผักกระแยง กระแยงใส่พร้อมมันจะหอม น้ำนี่ก็ผักกระแยงก็หายากเลยพี่น้องนี่แต่เขาตากไว้ อืม อืม เด็ดพิ้วเลย หอยล้างเรียบร้อยเลยหอยจ้ำน้ำก็ได้น้ำนัวๆอืม สามอย่าง สบายสบายสไตล์บ้านนอกบ้านนาเฮา กินง่ายอยู่ง่าย ท่านใดหรือว่าเพื่อให้เขาเบิ่งมาชมแล้วก็กดติดตามให้เด้อ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวไชเนี่ย อืมมันง่ายเห็น ง่าย อืม แมงมันอย่างมากแมงมันไม่เป็นตำ อืม กบเขียด เขียดหน้า เขียดเขาเบอร์ได้หลายเนาะยังเหนียวๆตุ้ยๆ อืม อืม เข้ากันด้วย อืม ทำยังไง อืม อืม เบิ่งอีกก่อน กินคำเขานี้ อืม ขอบใจท่านเด้อ เอฟ ซี เด้อติดตาม ถือว่าปีใหม่ผ่านมาเรื่องไปได้ก็ถือว่าอวยพรนิดนึงเนาะให้ เอฟ ซี และผู้ติดตามมีแต่สุขภาพแข็งแรง ฮักแพงกันตลอดไปเนาะอยู่ไสก็เป็นถือว่าอยู่ไสก็ เป็นคนลาวคือกันหรือว่าอยู่พี่น้องคือกันเนาะ ติดตามฮักแพงกันเด้อขอบใจเนาะเดี๋ยวเบิ่งขอบใจเด้อ